ขออุ้มลูกแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ครับสวัสดีครับก่อนอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แฟนๆ Nine Entertain ทุกคนนะครับ ให้พ่อพูดก่อนลูก
ดู
คือ วัน
ดู
ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับ ที่เปิดโอกาสให้บ้านเรานะครับได้มา ทำความวุ่นวายนะครับผม โอเค ก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะขึ้นมาบนเวที นี่คือเตรียมลูกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะให้เขาบอกว่าวันนี้เรามาประกาศรางวัลอะไรกันนะครับผมอ่ะรางวัลอะไรลูกครอบครัว
ก็กลัว
แฮปปี้
แฮปปี้
อ่ะและในมือผมก็มีซองอยู่นะครับผมซึ่งยังไม่ได้ โอเคมามีจับไว้
เหรอ
ก็คือไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ครอบครัวเรานะครับผม
พ่อแล้วมีอีกสองไหวเหรอ
ครับ ไหวๆพี่ เดี๋ยวพี่แท่งพาไปโหอีกสองคนเรียบร้อยมากครับ
ดูสภาพคุณ เอาโอเค
โอเค ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award 2023 นะครับครอบครัวแห่งปีได้แก่ ครอบครัวศิลาชัยครับ